Top of the World วันนี้ในช่วงฤดูการเลือกตั้งผู้ว่าฟังทัศนะการพัฒนาการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครในมุมมองของผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว พาไปชิมผลไม้ภาคตะวันออกจากจันทบุรีต่อด้วยสวนผลไม้ที่จังหวัดระยองติดตามกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Top of the World ในวันเสาร์ต้นเดือนเมษายนนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณทะเกิงสมทรัพย์ครับพี่ทะเกิงสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับตอนนี้เนี่ย ในต่างประเทศพี่ทะเกิงเขาก็เปลี่ยนจากฤดู หนาวมาสู่ฤดูใบไม้ผลิละ
ใช่
ส่วนเมืองไทยเราเนี่ยก็เข้าสู่ฤดู
การเลือกตั้ง
<laughs> โอ้เอาผลไม้แต่เลือกตั้งก็เลือกตั้งเพราะว่า
เอาเหรอ <laughs>
แต่ฤดูเลือกตั้งเนี่ยมันเกิดขึ้นโอ้มันไม่ได้มีฤดูเลือกตั้งมาโดยเฉพาะผู้ว่ากทมเนี่ยมา9 ปีนะพี่เกิง
9 ปีแล้วนะฮะ
นะครับแล้วครั้งนี้เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นอะไรนะ climate change ทางด้านการเมืองแบบหนึ่ง
<laughs> ก็กรุงเทพมหานครจะคึกคักกว่าที่พัทยา
พัทยา
พัทยานี่มีผู้สมัครแค่4คนใช่ไหมครับ4คนเนี่ย
ครับ
ตัวหลักๆที่เขา มุ่งกันจริงๆแล้วเนี่ยก็มีแค่คุณสินชัย
อืม
นะครับกับคุณสันศักดิ์การพิเชษเนี่ยก็มีลูกชายก็เป็นสสพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
แล้วก็ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐก็มาลงแต่ว่า ลงครั้งนี้เนี่ยเอาเข้าจริงๆก็ลงในนามของบ้านใหญ่เพราะว่าคุณสนธยาคุณปลื้มไม่ลงแล้ว
ไม่ลงแล้วนะฮะ
แล้วก็ส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ยก็คือคุณสินชัยคุณสินชัยเนี่ยเป็นน้องชายคุณนิรันดร์คุณนิรันดร์เนี่ยก็คือคนจากบ้านใหญ่เหมือนกัน
ครับ
คือเดิมเนี่ยคุณนิรันดร์เนี่ยเป็นตั้งแต่สายกำนันเปาะเติบโตมาเรื่อยเนี่ยเป็นนายกเมืองพัทยามานานมาก
อืม
จนคุณอิทธิพลคุณปลื้มเนี่ยพอเติบโตขึ้น มีวัยวุฒิคุณวุฒิที่เหมาะสมเนี่ย คุณนิรันดร์ก็ถอยให้
อืม
แล้วก็ให้คุณอิทธิพลมาเป็นแล้วก็คุณอิทธิพลคุณปลื้มก็เป็นมายาวแล้วก็ต่อมาด้วยคุณสนธยาคุณปลื้มทีนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะคุณนิรันดร์เนี่ย จะกลับมา
ครับ
เพราะมีความรู้สึกว่าหลังจากที่ตัวเองไม่ได้เป็น นายกเมืองพัทยามานานเนี่ย พัทยามันไม่มีความเปลี่ยนแปลงในทางที่รุ่งเรืองอันนี้คือ
เป็นความรู้สึกของคุณนิรันดร์เอง
ในมุมของคุณนิรันดร์นะ คุณนิรันดร์ก็เลยให้น้องชายก็คือคุณสินชัยมาครั้งนี้เขาก็บอกว่าเป็นศึก
<laughs> ครับ
ระหว่างบ้านใหญ่กับบ้านใหญ่ด้วยกันเองก็คือทั้งสองคนเนี่ยมาจากสายคุณปลื้มทั้งคู่แต่ว่าคุณนามสกุลงามพิเชษเนี่ยอันเนี้ยจะตรงกว่าเพราะว่าคุณสนธยาการันตีแนะนำตัวให้ส่วนคนที่มาจากคณะก้าวหน้า
อืมอืม ครับ ครับ อืม
ที่คุณธนาธรแนะนำเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งที่น่าจะมาเป็นที่3อีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นอดีตในอำเภอ บางละมุงวันนี้ก็จะอายุสูงสุดแล้วอายุ60 กว่าเพราะเกษียณแล้วพัทยาน่าสนใจพี่เจเกิง
อืม ครับ
เพราะผมรู้พี่เจเกิงอยากพูดเรื่องกรุงเทพแต่พัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวและที่สำคัญเนี่ยพี่เจเกิง พัทยาเก็บภาษีจากธุรกิจที่พัทยารวมทั้งเงินบำรุงจากส่วนกลางเนี่ย ได้ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยตอนก่อนโควิดพี่เจเกิง 2,600ล้านบาทแล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยก็ลดลงมาเหลือ
ครับ
1,600 กว่าล้านก็เป็นสนามที่น่าจับตามองกรุงเทพพี่เกิงอยากพูดเรื่องอะไร
คือจริงๆอะผมไม่ค่อยจะคือผมอะประเด็นของผมคือว่ากรุงเทพพัทยาภูเก็ตหรือประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเมืองที่ต้องอาศัยเงินจากการท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาหล่อเลี้ยงแล้วก็เป็นรายได้สำคัญ
ครับ
แต่ผมเมื่อดูอย่างผู้ว่ากรุงเทพคนที่สมัครเนี่ยไม่มีใครที่มีนโยบายคือนโยบายแต่ละคนเป็นเบี้ยหัวแตกอ่ะคือทำตามใจตัวเอง <laughs> กูนึกอยากจะไปทวงสนามหลวงกูก็ทวงทวงไม่ได้ก็ไปทะเลาะกับรั้วสนามหลวงอะไรเงี้ยนะ
ชนรั้ว
คือมันไม่มีแผนใหญ่คือแผนใหญ่สำหรับเราในฐานะคนทำธุรกิจท่องเที่ยวก็คือว่า ทำยังไงคุณจะทำให้กรุงเทพเนี่ยนะฮะ มันอัปเกรดขึ้นทำยังไงเราจะบำรุงรักษามัน maintenance มันพัฒนามันขึ้นมาให้กรุงเทพเนี่ยมันยกระดับขึ้นไปแทนที่จะพอใจอยู่กับแค่ว่ามีตัวเลขคนเดินทางมาเท่านั้นเท่านี้เอาอย่างเช่นโตเกียวเราจะเห็นว่าโตเกียวเนี่ยในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยการพัฒนาจุดท่องเที่ยวในโตเกียวเนี่ยมันแข่งกันมากเดี๋ยวก็ชิบูย่าเดี๋ยวก็
อืม
ขึ้นไปทางเหนือเดี๋ยวก็ทางนู้นทางนี้มาเนี่ยนะฮะมันกลายเป็นว่าพอเข้าไปในเมืองโตเกียวเนี่ยมันมีที่ไปเยอะแยะอยู่7วันก็เที่ยวไม่หมดแต่กรุงเทพเราเนี่ยนะฮะเราก็จะขายจุดท่องเที่ยวเนี่ยที่เก่าๆการสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่จุดท่องเที่ยวใหม่ให้มันขึ้นมามีมาตรฐานเนี่ยมันไม่มีนะฮะ
คือพี่เจเกิงจะบอกว่าการท่องเที่ยวของกรุงเทพทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาแม้ว่าเราจะได้รับรางวัลการท่องเมืองน่าเที่ยวอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นการทำมาหากินบนสมบัติเก่าๆซึ่งมันมีมาดั้งเดิมเป็นมรดกเดิมแต่
ครับ ใช่ คือจริงๆเนี่ย
ไม่พัฒนาใหม่ขึ้นมาเลย
กรุงเทพเนี่ยนะฮะมีคนมาเที่ยวเนี่ยจุดท่องเที่ยวใหญ่ของเราเนี่ยก็คือ เป็นของหลวงอ่ะนะฮะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง
ครับ
เรื่อยมาสถาบันต่างๆเนี่ยสร้างขึ้นมานักธุรกิจเขาก็ทำไปเพียงแต่ว่าบทบาทของกทมเนี่ยในฐานะผู้บริหารเมืองเนี่ยทำยังไงที่จะมีแผนพัฒนากรุงเทพทั้ง50เขตเนี่ย ให้มันยกระดับให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนานาชาติเรามองว่ากรุงเทพเนี่ยมันควรจะพัฒนา Facility การท่องเที่ยวความสะอาดร้านอาหาร
ครับ
ให้มันสะอาดขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
คือผมเห็นด้วยกับพี่ตะเกิงนะในมุมที่
อัน นี้พูดจริง อืม
ว่าที่ผู้ว่าคนใหม่เนี่ยควรจะมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาการท่องเที่ยวให้เป็นลักษณะของสร้างสรรค์เศรษฐกิจสร้างสรรค์มากกว่านี้
ใช่
มากกว่าการที่จะย้อนไปแล้วก็เอาสมบัติเก่าเอาของเก่าๆมาขายแล้วก็วนมาอยู่อย่างนี้คนก็มาเที่ยวทุกครั้งเนี่ยแน่นอนแหละเรามีทรัพยากรที่มีค่าจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามต่างๆพระบรมมหาราชวังแล้วก็วังต่างๆที่สวยงามซึ่งสร้างกันเอาไว้เนี่ยเป็นร้อยๆปี
ใช่ ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าสิ่งใหม่ๆที่จะพัฒนาให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าเที่ยวในเชิงสร้างสรรค์อย่างพี่เกิดเคยยกตัวอย่างว่าตั้งหลายเขตที่มันมีอะไรที่พัฒนาได้นะครับอย่างเช่นพี่ตะเกิงเคยพูดถึงผมจำได้ว่าวัดมหาบุตรอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่ง
ฮะ ใช่ อืม ก็คือเอาแม่นาคพระโขนงเนี่ย
คน ใครๆก็รู้จักแม่นาคพระโขนงทำไมไม่พัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เออ คือผมเนี่ยเคยมีความฝันว่าตรง วัดมหาบุตรของแม่นาคเนี่ยนะฮะแถบนั้นทั้งแถบเลยมันน่าจะเป็นแหล่งเกี่ยวข้องกับเรื่องรวมเรื่องผีสางอ่ะ
อ่า
คือมันอาจจะต้องมีร้านค้าที่ขายพวกหน้ากากผีนะ
อ่า
ชุดผีอะไรเงี้ย
ครับ
คือทั้ง section นั้นอ่ะมันสามารถที่จะสร้างขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวไปสัมผัสได้เพราะว่าถ้าใครเดินเข้าไปในวัดมหาบุตรนะไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยนะ
ครับ
มันสยอง
หรือแม้แต่พัฒนาบางอย่างอย่างเช่นคลองแสนแสบซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็มีคนพูดถึงเรื่องการคมนาคมเรื่องอะไร
อ่า เขากำลังจะเริ่มทำให้มันใสขึ้นใช่ไหม
เยอะแยะละ แต่ทำไมเราไม่คิดว่าเอ้ยเราพัฒนาในเชิงให้คนมาเที่ยวล่ะหรือแม้แต่คลองบางหลวงแถวนั้นก็จะมีพื้นที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะที่สามารถจะเปิดให้คนได้เข้าไปเห็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของคนริมน้ำได้
ใช่ ครับ คืออันเนี้ยที่ผมมีความรู้สึกว่าคนที่สมัครผู้ว่ากทมขณะนี้เนี่ยนโยบายที่เอาออกมาเนี่ยมันไม่ได้ตอบสนองความต้องการของกรุงเทพนะมันตอบสนองตัวผู้ว่าและนายทุนและคนที่สนับสนุนว่าเฮ้ยคุณเอานี่ไปทำนะคุณเอานี่ไปทำนะคือบางเรื่องถ้าเราไปดูเนี่ยมันไม่จำเป็นกับคนกรุงเทพแต่มันเป็นเพราะว่า
ครับ
ผู้ว่าคนสมัครพรรคอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำหรือว่าผู้สนับสนุนพรรค อยากจะให้มาทำแต่ว่าการตอบสนองผลประโยชน์ของประเทศโดยรวมขณะนี้เนี่ยผม มองว่าเงินจากการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นเงินที่มันจะเข้ามาเร็ว
ครับ
แล้วมันกระจายถึงทุกคน
ครับ
นะฮะเงินส่งออกเนี่ยมันก็ไปผ่าน บริษัทส่งออก
ครับ
แต่เงินท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะมันมาเนี่ย มันก็กระจายไปตามจุดต่างๆนะฮะอันนี้ผมเลยมีความรู้สึกว่ากทมเนี่ยเราขาดตรงนี้ผู้ว่าที่มาสมัคร
มุมหนึ่งที่ผมอยากเห็นนะพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในมุม ธุรกิจสร้างสรรค์เนี่ยเราอยากเห็นกรุงเทพเนี่ย มี หอศิลปวัฒนธรรมที่เชิดหน้าชูตาได้นะ
คือมันมีแล้วแต่มันไม่เกิดก็คืออย่างที่เราทะเลาะกันแทบตายนะอยู่ตรงสี่แยกปทุมวันเนี่ย
ใช่
แล้วพอเกิดขึ้นมา มันก็การบริหารมันก็ไม่ดีมันก็กลายเป็น หออะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันไม่มีแรงที่จะไปผลักดันให้มันดึงดูดผู้คนได้
คือ อย่างพี่จะเกิงนึกถึงเวลาไปนิวยอร์กอย่างเงี้ย
อืม
เราก็นึกถึง Modern Art Museum ใช่ไหม
ครับ
นึกถึง museum สวยๆเยอะแยะมากมายที่จริงๆแล้วเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยมี museum หลายที่นะพี่จะเกิงไม่ใช่ที่ปทุมวันที่เดียวนะเรามีพิพิธภัณฑ์เด็ก
ฮะ
ซึ่งตอนนี้ไม่รู้เจ๊งไปหรือยังนะ
<laughs> ยังอยู่
อะไรพวกนี้มันสามารถพัฒนาให้คนเข้ามาเที่ยวได้กรุงเทพเนี่ยโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเรามีศิลปินระดับโลกตั้งหลายต่อหลายคน
ใช่ คือบางทีนะอ้าวคุณไปสิงคโปร์ คุณไปดูอะไรเขาก็ลงทุนไปเอาไอ้ พวกอียิปต์ มัมมี่เนี่ยมาแสดง
ฮะ
มันก็จะมี ของที่แบบว่าต้องไปยืมมาต้องไปเช่ามา
ไปหมุนเวียนมาบ้าง
เช่นไอ้หอศิลป์ที่ข้างพารากอนเนี่ย มันเงียบมากนะคุณเดินเข้าไปดูเนี่ยมันแทบจะกลายเป็นร้านขายของไปแล้วอาคารตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ในทางเศรษฐกิจเนี่ยสูญเสียมหาศาล นะฮะโอเคในทางศักดิ์ศรีอาจจะได้แต่มันเงียบไปแล้ว
มันศักดิ์ศรีก็ไม่ได้หรอกเพราะมันต้องมีงานศิลป์ที่
เออ คือ
คนต่างชาติเขาอยากจะมาเดิน
เช่น สมมุติว่าวันเนี้ย เราอาจจะไปเอางานที่มันเป็น modern art ที่มีชื่อเสียง มาจัดแสดงเพื่อดึงคนไปถึงใช่ไหมหรือว่าเนี่ยมันก็คือของแบบเนี้ยมันมีให้ทำทำเพื่ออะไรทำและประโยชน์ก็เกิดขึ้นกับประเทศ
ครับ ครับ คือพี่เกิงพูดถึงสิงคโปร์เงี้ยเขาก็ดึงหลายอย่างเข้ามานะซึ่งประเทศเล็กๆแท้ๆเนี่ย
แต่ว่าอืม ใช่
อย่างโอเปร่าดีๆ
อืม
หรือเพลงละครดีๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Phantom of the Opera ไม่ว่าจะเป็นชิคาโกเนี่ยก็ล้วนแต่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเนี่ยมาเล่นที่โอเปร่าเฮาส์ที่สิงคโปร์นะ
<laughs> ฮะ ใช่คืออันนั้นเขาก็
ในขณะที่กรุงเทพยังไม่มีอะไรพวกนี้เลย
ตอบสนองรสนิยมของคนสิงคโปร์ซึ่งมีรายได้สูงนะของเราก็ต้องเนี่ยแดงเดือดนะ
ฮะ
<laughs> แต่ราคาแพงกว่า ดูละครนะเออแต่บอกว่าพัทยาเนี่ย
เนี่ย
ผมจะบอกเลยว่าพัทยาบางแสนแถบนั้นเนี่ยนะ เรื่องการ นโยบายเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้เขาทำได้ดีเพราะว่าเขาอยู่ตรงนั้นโดยตรง
อ่ะ เขาดูแลโดยตระกูลเดียว
ใช่แต่ในขณะเดียวกันกรุงเทพเนี่ยนะมันมีเรื่อง ท่องเที่ยวเนี่ยแฝงอยู่มหาศาลแต่ว่าผู้ว่าก็เหมือนกับปล่อยให้เป็นงานของการท่องเที่ยวหรือว่ารัฐบาลจริงๆอย่างนายกเมืองเนี่ย
ครับ ครับ
ผู้บริหารเมืองเนี่ยต้องทำ
ไหนๆจะจบเบรกเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ของกรุงเทพ
อืม
ในฐานะคนกรุงเทพที่เกิดและโตในกรุงเทพเนี่ย
ฮะ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเห็นมากกว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่น่าเที่ยวที่สุดในโลกเนี่ยผมถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยกรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่ ที่สุดในโลกหรือเปล่าคำตอบที่ให้กับตัวเองก็คือไม่ใช่เราอยากจะอยู่กรุงเทพใช่แต่เราอยากให้กรุงเทพเนี่ยพัฒนาให้กลายเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดผู้สมัครทุกคนแหละครับลองถามตัวเองดูว่าในฐานะเป็นคนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยคิดว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่แล้วหรือยังถ้ายังเนี่ยมันมีอะไรที่เราจะทำให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่ได้บ้างซึ่งหลายอย่างเลยนะพี่เกิงที่ผมคิดว่ามันสามารถพัฒนากรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่ได้กรุงเทพมหานครเนี่ยมีสวนสาธารณะพอหรือยังพี่เกิงรู้ไหมกรุงเทพมหานครเนี่ยมี
ฮะ
ศูนย์กีฬาเนี่ยเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นที่สวนลุมที่ดินแดงหรือตามเขตต่างๆทำไมไม่พัฒนาให้กลายเป็นที่ที่สันทนาการของคนให้มีคุณภาพ
ฮะ
มีศูนย์ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กเนี่ยเยอะในทุกเขตเลยมากกว่า 50 แห่งเนี่ยทำไมไม่พัฒนาให้เป็นศูนย์ที่สามารถจะดึงศักยภาพของคนต่างวัย รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเอามาเชื่อมโยงกันใน <coughs> หลายช่วงวัยให้ได้นะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ย ก็อยากจะฝากรวมถึงเรื่องการศึกษา ซึ่งกรุงเทพมหานครเนี่ย มีโรงเรียนในสังกัดเนี่ย400 กว่าแห่ง
คือพูดง่ายว่ากรุงเทพเนี่ยมันถูกสร้าง Facility ไว้แล้วแต่การบริหารจัดการภายในเนี่ยที่มันหายไปนะฮะคือ เหมือนสร้างสนามฟุตซอลไว้
ครับ
ก็เอาไว้สำหรับขึ้นศาล แล้วก็หลังจากนั้นก็การใช้งานก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่า เป้าหมายคือต้องการเอางบไปก่อสร้างแต่ทีเนี้ยไอ้การที่จะเข้าไปใช้งานให้มันเกิดประโยชน์ไปส่งเสริมให้คนได้ใช้สิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยให้มันได้ดีเนี่ยนะฮะมันน้อยไงในขณะเดียวกัน
ครับ งั้นเรา
การบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ๆในกรุงเทพมหานครที่ยังคงมีเอกลักษณ์ดีงามสูงสุดเนี่ยก็คือให้ดูที่พระบรมมหาราชวัง
ครับ
ดีทั้งการดูแลรักษาดีทั้งการบริการดีทั้งการที่จะให้ผู้คนเข้าไปแล้วก็พัฒนา
การพัฒนาปัจจุบันมีอุโมงค์มีทางรอดมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ
อยู่เรื่อย โอ้โหดีขึ้นตลอดแล้วก็ขยายมาเกาะรัตนโกสินทร์
ครับ
คือถ้าเราทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะผู้คนก็เดินทางมาประชาชนก็ได้รับประโยชน์ด้วยกัน
ครับ
ทั้งหมดนะฮะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ เราให้เวลาเบรกแรกทั้งเบรกไปกับเรื่องราวของกรุงเทพมหานครก็ฝากท่านว่าที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครด้วยนะครับใครก็ตามที่ขึ้นมาเป็น
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับพฤษภาคมนี้แล้วนะพี่เกิง
อ๋อฮะฮะฮะ
เราก็จะไปจันทบุรี เราก็จะเข้าไปชิมผลไม้กันในสวน วันที่2เราก็จะไปชิมผลไม้กันที่สวนที่ระยอง ทานกันแบบสดๆ ทานกันแบบไม่อั้น
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวน้ำตาลจะขึ้นสูงนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องเกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะน้ำตาลมันขึ้นสูงแน่ ยอมอุทิศน้ำตาลในเลือดชาวสวนผลไม้
หนหนึ่งก็ประมาณ 3 เดือน
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทั้งด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง LINE @aroundtheworldtour
Around the World ไม่สามารถพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนได้ จึงจำเป็นจะต้องหารายได้ โดยการนำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกับฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ช่วงที่แล้วเราพูดถึงฤดูเลือกตั้งไปเรียบร้อยนะครับ เอาจริงๆเนี่ยวันนี้กะจะพูดถึงฤดูผลไม้ของเมืองไทย
ครับ
คือต่างประเทศตอนนี้เนี่ยเขาก็มีฤดู อย่างเช่นที่ญี่ปุ่นก็มี cherry blossom ใช่ไหมครับกำลังออกดอกซากุระเบ่งบาน เมืองไทยเราเนี่ยเป็นเมืองที่อย่างที่ผมชอบมากผมชอบคำว่า เมืองไทยใหญ่อุดมจริงๆนะเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็พอถึงฤดูผลไม้เนี่ยคนไทยนี่ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะอดตายต่อให้เขาสู้รบกันทั้งโลกเนี่ย
อืม ใช่ ครับ
คนไทยเราเนี่ยมีความมั่นคงทางด้านอาหารสูงมากนะครับแล้วเราก็เป็นเมืองเกษตรกรของไทยเนี่ยตอนนี้มันมีผลไม้กำลังเริ่มออกก็คือทุเรียน
ทุเรียน
นี่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าพูดถึงทุเรียนเนี่ยพอผมพูดถึงทุเรียนพี่เกิดพูดถึงทุเรียนปุ๊บเนี่ย คนจะไปนึกถึงทุเรียนป่าละอูเขาบอกว่ายังครับยัง
แต่เราจะขายแน่แหละ
แต่ปีนี้เรามาแน่ทุเรียนป่าละอูเนี่ยจะออกช้ากว่าทุเรียนภาคตะวันออกคือทุเรียนป่าละอูเนี่ยจะออกประมาณจากกลางกลางมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับก็จะเป็นทุเรียนเมืองไทยเนี่ยมันจะไล่ขึ้นมาจากเหนือลงใต้นะครับก็คือว่าทุเรียนทางภาคตะวันออกกับภาคเหนือเนี่ยจะออกก่อนชาวบ้านเขาแต่พอทุเรียนภาคตะวันออกคือทุเรียนจันทร์ทุเรียนระยองหมดเนี่ยก็จะเริ่มมาทางทุเรียนทางด้านป่าละอู
ครับ
พอป่าละอูใกล้จะหมดก็จะเป็นทุเรียนทางด้านหลังสวนชุมพร
ครับทุเรียนใต้และ
ไล่ลงไปทางใต้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงฤดูทุเรียนภาคตะวันออกนะครับ
ซึ่งเริ่มต้นเป็น high season ของทุเรียนเพราะว่าทุเรียนภาคตะวันออกเนี่ยถือว่าเป็นทุเรียนที่ไฮไลท์ของประเทศไทย
ครับแล้วก็มีผลผลิตจำนวนค่อนข้างเยอะส่วนท่านที่รอทุเรียนป่าละอูนะครับเราขายแน่นอนปีนี้เราน่าจะเริ่มโฆษณาประมาณเดือนมิถุนายน
ครับ
เพื่อจะเริ่มจัดส่งให้คุณผู้ชมได้เนี่ยก็ประมาณกลางมิถุนายนอันนี้ก็อดใจรอไว้นิดหนึ่งแต่พอทุเรียนภาคตะวันออกมาเราก็อยากจะส่งเสริมเกษตรกรเพราะว่า ทุเรียนเนี่ยพี่ตะเคืองทราบไหมว่า มากกว่า 60% เนี่ยส่งออกไปประเทศจีน
ใช่
คือคนจีนเนี่ยได้ทานทุเรียนแบบเนื้อเป่งๆอ้วนๆพูสวยๆคือส่งออกแล้วเยอะที่สุดในโลกประเทศจีนเนี่ย
ดีแล้วดีแล้วขอให้ได้ส่ง100%ก็เอา
แล้วการขนส่งไปจีนเดี๋ยวนี้มันสะดวกขึ้นเยอะไปได้ทั้งทางรถไฟไปทั้งทางเรือทางเครื่องบินทางรถยนต์
ครับ
เนี่ยก็จะวิ่งผ่าน กรุงเทพผ่านลาวขึ้นไปจีนหรือไม่ก็ผ่านกรุงเทพผ่านทางสกลนครทะลุลาวไปออกเวียดนามขึ้นไปทางจีน
ฮะ คือคำว่าครัวโลกของเราขณะนี้เนี่ยเราครบถ้วนนะ
ฮะ
ไออาหารทะเลเราก็ส่งออกเยอะ
ครับ
พวกอาหารการกินก็ส่งออกเยอะผลไม้ด้วย
ข้าวก็เยอะ
ผลไม้ก็กลายเป็นว่าให้หมดเลยทั้งของหวานของคาว
ฮะ
<laughs> เป็นสวนผลไม้ของโลกไปแล้วของเมืองจีนไปแล้วนะ
ครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยก็อยากจะได้ทานทุเรียนดีๆแล้วไปทานกันถึงต้นเลย Around The World ก็เลยจัดทริปไป ชิมผลไม้กัน
ครับ
ทริปนี้เนี่ยนะพี่ตะเกิงเราจะเดินทางวันที่7วันที่8วันที่9พฤษภาคมนี้แล้วนะพี่ตะเกิง
อ๋อฮะฮะฮะ
เราก็จะไปกรุงเทพเนี่ยเราจะไปเริ่มต้นที่จันทบุรีที่จันทบุรีเราก็จะเข้าไปชิมผลไม้กันในสวน
ครับ
นะครับก็จะมีคือทุเรียนเนี่ยเขามักจะปลูกคู่กับราชาผลไม้ปลูกคู่กับราชินีแห่งผลไม้คือ
มังคุด
มังคุดทุเรียนกับมังคุดเนี่ยจะอยู่ด้วยกันคนจีนก็จะบอกว่าคือของที่มันแก้กันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอยู่ใกล้ๆกันบางคนบอกทานทุเรียนแล้วมันร้อนไงก็ทานมังคุดที่เป็นผลไม้เย็นก็ไปทานทุเรียนก็จะได้ชิมมังคุดด้วย
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยเมืองจันทร์เนี่ยนอกจากมีทุเรียนมีมังคุดก็จะมีเงาะนะครับก็จะมีโอกาสได้ไปชิมผลไม้กันสดๆที่จันทบุรีวันที่2เราก็จะไปชิมผลไม้กันที่สวนที่ระยองทานกันแบบสดๆทานกันแบบไม่อั้น
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวน้ำตาลจะขึ้นสูงนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องเกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะน้ำตาลมันขึ้นสูงแน่กินทุเรียนเยอะขนาดนั้นเนี่ยนะครับแต่ว่านานๆทีครับไปเถอะ
ปีละหน
ปีละหนนะครับยอมอุทิศน้ำตาลในเลือดชาวสวนผลไม้
หนหนึ่งก็ประมาณ 3 เดือน
<laughs> ก็เชิญไปเที่ยวกันทริปนี้เนี่ยออกเดินทางวันที่ 7 8 9 ที่พักก็สบายๆนะครับก็จะมีโรงแรมที่อยู่ในเครือ Marriott ทั้งคู่เลยก็ที่ระยองเนี่ยจะนอนกันที่ Marriott ระยอง Spa and Resort นะครับแล้วก็ก่อนกลับอีกคืนนึงเนี่ยเราจะมานอนกันที่ Renaissance พัทยาซึ่งก็เป็นเครือโรงแรม Marriott Renaissance พัทยาสวยมากผมว่าจะเป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ตกน้ำสวยที่สุดในทะเลฝั่งตะวันออกละนะครับก็จะไปชมพระอาทิตย์ตกน้ำกันที่โรงแรมเรเนซองส์แล้วก็ได้เที่ยวสถานที่ต่างๆเพราะเราไปเมืองจันทร์เนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องไปเที่ยวที่
โอ้สวย
Oasis Sea World ไปดูปลาโลมาน่ารักน่ารัก
ครับ แล้วก็ไปดูเหยี่ยว
ไปดูเหยี่ยวแดง
<laughs> เหยี่ยวแดงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมชาติ
นะครับ
ท่องธรรมชาตินะกินผลไม้ตามธรรมชาติ
ครับ
แต่ว่าก็อาจจะได้น้ำตาลกลับมาหน่อยนึงนะฮะก็ไม่เป็นไร
แล้วก็ติดไม้ติดมือซื้อผลไม้มาฝาก
<laughs> แล้วก็พวกปลาแห้งของทะเลนะฮะ
เพื่อนบ้าน ครับ
อันนี้เราก็ชวนทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวกันในเดือนพฤษภาคมนะครับ
ครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยเราก็จะมีทริปซึ่งเป็นทริปที่มีเนื้อหาสาระที่ดีมากๆนะครับเป็นเรื่องราวที่คนไทยควรจะภาคภูมิใจซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเราจะ
ครับ
มาลงรายละเอียดกันถึงประวัติศาสตร์ของ ขุมทรัพย์หรือกรุสมบัติของกรุงศรีอยุธยานะครับเพราะว่า
ครับ
หลังจากที่ผ่านพ้นกาลเวลามาเนี่ยก็มีการไปขุดเจอสมบัติที่เก็บซ่อนไว้ในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเยอะ
ก็ไปเรียนรู้กันอย่างถูกต้องนะเพราะว่าเราเรียนรู้เรื่องพวกนี้ผ่าน
ครับ
ความเชื่อบางทีก็แต่ว่าการท้วงเราคราวนี้จะเป็นยืนอยู่บนพื้นฐานของประวัติศาสตร์และข้อเท็จจริง
ครับ ครับ
นะฮะ
ก็เชิญชวนนะครับสำหรับทริปอยุธยานะครับซึ่งจะออกในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะมาเจาะอย่างละเอียดว่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาของทริปนี้เรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างก็สำหรับโปรแกรมต่างๆที่จะเที่ยวกับ Around the World เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามชมได้ ทั้งทาง Top News นะครับแล้วก็ทางสื่อต่างๆที่ออกไปนะครับ
ครับ แล้วพูดถึงเรื่องของกินทุเรียนนะ ในช่วงที่ทุเรียนใต้ออกเนี่ยอีกหลายเดือนข้างหน้าเนี่ยนะฮะ เราก็มีทริปที่เราไปเบตงเนี่ยเราจะเสริมเรื่องของการเที่ยวสวนทุเรียนภาคใต้เข้าไปด้วย
ครับ ครับ
แล้วเที่ยวนี้เราก็กะว่าเราอยากจะชวนทุกท่านเนี่ย ไปกินทุเรียนที่ป่าฮาลาบาลาด้วย
ครับ
นะฮะ ซึ่งขณะนี้เนี่ย อันนี้ก็พูดต่อเนื่องกันไปนะว่าปีนี้กินทุเรียนกันให้หนำใจ
ครับ ทีนี้เรียนคุณผู้ชมนิดนึงนะครับว่า Around the World เราตอนนี้เนี่ยเราทำธุรกิจเรื่องการท่องเที่ยวแบบครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นทัวร์อย่างที่เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยว นอกจากทัวร์แล้วเนี่ยเวลาคุณผู้ชมจะเดินทางไปที่ไหนไม่ว่าจะไปเรื่องธุรกิจเรื่องท่องเที่ยวเรื่องครอบครัวหรือไปเยี่ยมลูกหลานหรืออะไรก็ตามเนี่ย สามารถใช้บริการเราได้เรามีบริการออกตั๋วเครื่องบินสามารถโทรเข้ามาแล้วก็บอกเราว่าจะเดินทางไปเที่ยวไหนออกตั๋วบินกับเรา
มันต่างยังไงกับที่เราจองกันเอง
คือเราจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นเลขานุการด้านการท่องเที่ยวเราจะให้คำปรึกษาได้ว่าถ้าจะเดินทางไปที่นี่มีสายการบินอะไรให้เลือกคือไม่ต้องไปนั่งค้นหาค้นคว้าให้
อืม แค่บอกโจทย์มา
เราจะทำกันบ้านให้ว่า จะบินไปลงที่ไหนต่อเครื่องบินอย่างไรไปพักอย่างไรทำอย่างไรถึงจะได้ ตั๋วราคาที่ดีที่สุดนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะบริการเรื่องของการจองที่พัก จองรถเช่าแล้วก็ให้คำปรึกษาทางด้านการท่องเที่ยวหรือคุณผู้ชมจะ รวมกลุ่มมา10 15 คน 20 คน หรือบริษัทคุณผู้ชมจะมี โปรแกรมส่งเสริมการขายโดยการจัดทัวร์ที่เรียกว่า incentive tour พาพนักงานขายพาสาขาต่างๆไปเที่ยวก็สามารถใช้บริการด้านการท่องเที่ยวกับ Around the World ได้ตอนนี้เนี่ยเราเปิดด้านการท่องเที่ยวแบบครบวงจรเลยครับให้เราทำหน้าที่เป็นเหมือนเลขานุการคุณผู้ชมทางด้านการท่องเที่ยวอย่างไรโทรมาปรึกษาเราได้นะครับที่
ครับ ครับ
0614210110 และ 0614212680 นะครับ
อันนี้นะฮะคุณวิทยาผมย้ำนิดหนึ่งว่าโลกทุกวันเนี่ยมันเป็นโลกที่ เดินทางกันเองได้แต่จากประสบการณ์ของพวกเราเนี่ยนะฮะ การเดินทางกันเองเนี่ย เราก็ส่งเสริมแต่ถ้าเรามีที่ปรึกษาสักหน่อยหนึ่งจะทำให้การเดินทางที่ทุกท่านวางแผนกันเองซื้อ เครื่องบินเองนะซื้อตั๋วเองจองโรงแรมหานะมันจะประหยัดเวลาและก็
ครับ
save เงินทุกท่านไปอีกนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
การมีที่ปรึกษาซึ่งเป็นบริษัทที่มีความชำนาญในหลายๆด้านแบบนี้เนี่ยจะทำให้การเดินทาง ของท่านเองเนี่ย สะดวกขึ้นนะฮะประหยัดขึ้นนะฮะแต่ท่านก็ยังได้รับสาระรับความสนุกการแบบด้วยแบบเดินทางเองได้เหมือนเดิม
ครับนอกจากนั้นเนี่ยติดต่อเราผ่านทาง LINE แอด ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยนะครับสามารถสแกน QR code ตรงนี้ไปได้เลยหรือไม่ก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปสแกน QR code เป็นเพื่อนกับ LINE แอดนะครับ @aroundtheworldtour นะครับแล้วก็พูดคุยปรึกษาผ่านทาง LINE ก็ได้ครับถ้าไม่สะดวกทางโทรศัพท์นะครับวันนี้ผมและพี่ตะเกิงสมทรัพย์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้พบกันครับสวัสดีครับ